ใครตอบตรงคำถาม โดน
หิวยัง
ยัง
เรียบร้อย
จีวิอะไรกูเพิ่งกินข้าว นมสวยไหม
มันสวยมันสวย
เฮ้ยมันต้องตอบไม่ตรงคำถาม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
นอนยัง
ยัง
เขาบอกว่าห้ามตอบตรงคำถาม
โอ้ยเสร็จเอ้ย
1 บวก 1
สอง คุยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เสือฉลาดไอ้สัส
ขับรถอะไรมา
ไปเฮ้ย
เอ้ย กินข้าวยัง
ใจ
ขับรถอะไรมา
ไป
กินข้าวยัง
ใจ
ดีใจหรือเปล่า
ไม่ดีเฮ้ยเหี้ย โอ้ยสัตว์เอ้ย
ไม่ดี
สั่งแก๊ปยัง
อย่างสีเหลือง
ได้ ชอบสีอะไร
ฟ้าฟ้าฟ้า
ละเรียบร้อย
ฟ้าฟ้า รู้หรือไม่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไอ้เหี้ย
ทำไมใส่แว่น
ใจ
ใจ
กูเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
วิ่งไหม
ไม่ วันนี้จะ cardio พอเถอะไอ้เหี้ยประสาทไม่ดีสักคนอ่ะ
ใส่เสื้อสีอะไร ไม่ตอบ
ยังสิต่ออยู่ ไอ้เหี้ย